ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับมิตรรักนักสะสมนะครับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับทางช่องได้นำเหรียญที่ มี ปีพศนะครับที่ ต่อจาก คลิปก่อนๆนะครับซึ่ง ได้พูดเกี่ยวกับได้ ข้อมูลนะครับได้ข้อมูลจาก เหรียญกระสาบนะครับซึ่งมีตั้งแต่ ปี 32 นะครับจนถึงณปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไง เรามาต่อกันที่เหลือแล้วกันนะครับ ว่า เหรียญที่เหลือ มีปีพศอะไรบ้างนะครับและมีราคาและมี จำนวนการผลิตนะครับเท่าไหร่นะครับเราไปติดตามข้อมูลกันต่อเลยดีกว่านะครับ นี่ก็เป็น เหรียญ องค์พ่อร.9เรานั่นเองนะครับ เราไปชมเกี่ยวกับเหรียญนี้กันนะครับ นี่เป็น รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับองค์พ่อร.9นะครับพระเศียรใหญ่ เป็นปีพศอะไรนะครับเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับเป็นวัดอรุณราชวรารามนะครับ ปีพศ 2552 นั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญปีพศ 2552 มีจำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ 59,107,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ ไม่ติด1อันดับไม่ติดอันดับ1ใน10ของเหรียญหายากนะครับ แต่มีมูลค่าสูงถึง155 บาทนะครับ เข้าไปในเพจที่มีการวางขายนะครับแต่ต้องเป็นเหรียญชนิด UNC นะครับถึงจะมีราคา155 บาทนะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2552 นะครับ59 ล้านกว่าเหรียญนะครับ ไปต่อเหรียญที่2กันนะครับเหรียญที่2เป็นเหรียญปีพศ 2553 นะครับ สำหรับเหรียญปี 53 นี้นะครับเป็นเหรียญที่ ติด1ใน10ของเหรียญหายากนั่นเองนะครับติดอันดับที่6นะครับติดอันดับที่6ของเหรียญหายาก มีจำนวนการผลิตของเหรียญนี้นะครับ อยู่ที่ 1,953,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเหรียญที่ ติด1ใน10ที่ค่อนข้างหายากนะครับค่อนข้างหายากปี 53 นะครับ แต่มีนะครับมีราคาที่ อันดับของเหรียญนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ175 บาทนะครับ สำหรับเหรียญปี53ซึ่งเป็นเหรียญติดอันดับที่6นะครับของเหรียญหายากนะครับ ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับถึงจะมีราคา ตามที่ได้กล่าวไปนะครับ เราไปต่อเหรียญ ที่3กันนะครับเหรียญที่3เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2554นะครับ สำหรับเหรียญปี54นี้ก็ติด1ใน10ของเหรียญหายากเหมือนกันนะครับคือติดอันดับที่8มีจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญปีพ.ศ. 2554 นี้อยู่ที่3ล้านเหรียญพอดีนะครับ3ล้านเหรียญพอดี มีมูลค่าสูงถึงเหรียญละ290 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมอันดับที่8ราคาถึงสูงถึง290 บาทนะครับ ไม่ทราบสาเหตุ นะครับเหมือนกันนะครับว่า เหรียญ ปีพ.ศ. 2554 อันดับที่8ทำไมราคาถึง น่าจะขึ้นไปที่300นะครับ300แล้วกันนะครับ เป็นชนิด UNC นะครับ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน ก็เช่นเดียวกับ เหรียญ ปี31นะครับ เหรียญที่ ติดอันดับที่1นะครับ แต่ราคาถูกกว่าอันดับที่2ที่3นะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่เหรียญอันดับ8จะ ราคาสูงกว่าอันดับที่6ที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็ต้อง ติดตามนะครับเกี่ยวกับข้อมูลกันต่อไปนะครับว่าจะมีการอัปเดตยังไงนะครับ สำหรับข้อมูลนี้ทางช่องก็ได้มาก็เลย ได้นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเราไปต่อกันดีกว่านะครับ ไปต่อกันเหรียญที่4กันต่อนะครับเหรียญที่4เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2555 นะครับ สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2555 นี้นะครับ ไม่ทราบจำนวนการผลิตนะครับ เหรียญนี้ไม่ทราบการจำนวนการผลิตนะครับ แต่ถ้าจะมีราคานะครับ ต้องเป็นเหรียญแปลกเท่านั้นนะครับเป็นเหรียญ Error Coin อย่างเงี้ยนะครับ แต่สำหรับเหรียญนี้ คงจะมีราคาเกินหน้าเหรียญไปไม่กี่บาทนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับ ของเหรียญปี 2555 นะครับไปต่อกันเหรียญปีพ.ศ. 2556 นะครับ สำหรับเหรียญปี 56 ไม่ทราบจำนวนการผลิตเช่นกันนะครับ แต่เหรียญปี 56 นี้นะครับ มีความแปลกนะครับถึงจะมีราคานะครับเช่นเดียวกับเหรียญปีพ.ศ. 2555 นะครับ แต่เหรียญนี้ก็มีความแปลกเหมือนกันนะครับ เนี่ยเหมือนทางช่องนะครับที่มาร์กไว้นะครับนี่คือเหรียญแปลกนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะมีช่องว่างนะครับช่องว่าง ด้านใต้ พระเจดีย์นะครับพระเจดีย์ เห็นไหมครับนี่คือเหรียญที่แปลกนะครับ ก็เลยเก็บไว้นะครับเก็บไว้เหรียญนี้ ก็คือเหรียญแปลกนั่นเองเหรียญ Error Coin นะครับ เหรียญปี56นะครับ เราไปต่อเหรียญสุดท้ายแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญที่ไม่มีจำนวนการผลิตก็ถือว่า เอามาฝากนะครับเอามาฝากเพื่อนๆให้ได้เห็นว่าเรามีเหรียญที่ องค์พ่อร.9นะครับกรมธนารักษ์ผลิตขึ้นมาจริงนะครับ เรามาต่อกันเหรียญปีพ.ศ. 2557บ้างนะครับสำหรับเหรียญปี57นะครับเหรียญปี57เหมือนจะไม่มีจำนวนการผลิตเหมือนกันนะครับ ไม่ทราบจำนวนนะครับของ การผลิตของเหรียญปี57นะครับ ก็มาในแนวเดียวกันครับกับปี55 56นะครับ นะครับสำหรับข้อมูลนะครับของเหรียญทั้ง6ปีพศนะครับก็มี มาฝากอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ชอบสะสมเหรียญนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามรับชมในคลิปก่อนๆได้นะครับ ซึ่งมีทั้ง ข้อมูล เหรียญแต่ละปีพศนะครับที่จะให้เพื่อนๆมือใหม่หัดสะสมเหรียญนะครับได้เข้าไปศึกษานะครับ พร้อมๆกับ ทางช่องที่ ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องก็มี ข้อมูลนะครับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับลุงป้าน้าอาประมาณนี้นะครับก่อนอื่นก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับข้อมูลนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญกระสาบไทยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องก็ขอจบการรีวิวเหรียญ ชนิด10 บาทไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ